EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะ จะพามาดูคลิปที่พี่มาร์คชอบเปิดการมองเห็นมากๆของครูเรนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าอิงจากประสบการณ์ของตัวเอง ซึ่งคลิปนี้ตอนทำไม่ได้มีคอนเทนต์ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ แค่แบบเราไปอยู่เวรโรงอาหารวันนั้นนะคะ ก็เลยถ่ายไปหน่อย เพื่อเป็นรายงานว่าเด็กไปเข้าแถวหมดแล้วนะ แค่นั้นเองค่ะตอนคิดดังนั้นก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าลงไปเลยค่ะ เราไม่มีวันรู้หรอกว่าคลิปไหนจะเป็นไวรัลบ้างนะคะ ดังนั้นขยันลงขยันทำนะคะ และก็อันเนี้ยหลายตัวส่วนตัวมองนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น แต่พี่มาร์คดันส่งการมองเห็นแบบปังมากเลยนะคะ ดูการกดถูกใจ 800 กว่า การคอมเมนต์ 900 กว่า มีการแชร์อีกนะคะแคปชั่นก็ใส่แค่คำว่าวันจันทร์แค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่ามียอดวิวขึ้นเท่าไหร่แล้วนะคะเดี๋ยวจะพามาดู อันนี้เปิดแบบให้เห็นเลยนะคะ ไม่มีการหวงพลีชีพไปเลยค่ะของคุณเรอาจจะแบบว่าไม่มีเวลาเล่นแบบบ่อยๆ เพราะว่าทำงานประจำถ้าไปทำงานก็จะไม่ได้จับไม่ได้เล่นเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้ามีเวลาแบบพักเที่ยงหรือว่ากลับมาบ้านอย่างเงี้ยก็จะแบบมีถ่ายคลิปเอาไว้มีลงอะไรอย่างเงี้ยธรรมดานะคะไม่ได้เล่นตลอดทั้งวัน เดี๋ยวมาดูคลิปลงอาหารเมื่อกี้นะคะ ว่าจะไปถึงกี่เคแล้วเนี่ยค่ะ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่เห็นไหมคะแนะนำสบู่3คลิป 3คลิปนะคะ 3คลิปเรียงกันเลย แต่ดูยอดวิวสิคะ600 พันกว่า 400 มันน่าจะเกิดจากแคปชั่นที่ครูเลเอาตัวอักษรลงด้วย ดูนะ อันเนี้ยคลิปที่ได้400 กว่า พิมพ์ว่าสบู่น้ำมันคืออะไร เพราะตรงที่อื่นเหมือนกันหมดเลยค่ะ หน้าตาคนพูดเหมือนกัน ฉากหลังข้างหน้าทุกอย่างเหมือนกัน ต่างแค่คำพูดเนาะ สบู่น้ำมันคืออะไร มันเป็นแค่การอธิบายว่ามันคืออะไร หรือตัวที่เป็นสบู่ใสๆแฟนซี ก็เป็นการแค่การบอกเล่า นึกออกไหมคะแต่มาคลิปที่ได้ 1,000 ขึ้นเนี่ยทำสบู่เองต้องใช้อะไรบ้าง เอ๊ะ สบู่ทำเองได้ด้วยเหรอ นึกออกไหมคะ เวลาคนจะดู ดังนั้นคุณเลยมองว่าตรงแคปชั่นพาดหัวตรงเนี้ยก็มีผล แต่พอคนกดเข้าไปนะคะ มันต้องเป็นแบบที่เราพาดหัวจริงๆอะค่ะ เราต้องพูดเรื่องนั้นจริงๆ ไม่งั้นถ้าพาดหัวเหมือนพาดหัวข่าวทุกวันเนี้ย พาดหัวไปอีกแบบอู้ดูร้อนแรงไปอีกแบบนึง แต่จริงๆเนื้อข่าวข้างในไม่มีอะไร แบบนั้นเดี๋ยวคนก็กดผ่านนึกออกไหมคะ ดังนั้นให้มันสอดคล้อง แต่ขอให้ตั้งแบบประมาณนี้ค่ะถ้าคลิป 400 เนี่ย ถ้าครูเลตั้งเป็น สบู่น้ำมัน คืออะไรเหมือนสบู่ที่เราใช้ทั่วไปไหม แล้วทำเองได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะน่าจะปังกว่านี้นึกออกไหมคะคือพยายามตั้งแคปชั่นตรงพาดหัวเนี่ย ให้มันมีส่วนร่วมกับผู้คนเห็นไหมคะทำสบู่เอง คือคนมาดูเนี่ยโอ้มีส่วนร่วมละ แต่การแค่บอกว่าสบู่ใสๆสบู่แฟนซีคืออะไรเนี่ย ก็บางคนก็ไม่ได้อยากรู้นึกออกไหมคะประมาณนี้นะคะประมาณนี้อันนี้อันนึงทริคอันนึง จะพามาเลื่อนดูทริคลงอาหารคือสายตาก็ไม่ค่อยจะดีนะ <laughs> ก็อาจจะช้านิดนึงขออภัยนะคะ โอเคเดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ ไหนล่ะโรงอาหารเรา นี่ไง ทุกคนดู 9.3K ดูนะ 9.3K เนี่ยค่ะ 9.3K มันเกือบหมื่นแล้วนะทุกคน 9,000 กว่าเนี่ยมันเกือบหมื่นแล้ว แล้วก็มันทำให้คลิปที่อยู่ใกล้เคียงเป็นไงคะ คลิปที่อยู่ใกล้เคียงคลิปนี้โอ้ยอดวิว ยอดวิวขึ้นมาเลยนึกออกไหมคะ ดังนั้นครูเลจะบอกทุกคนว่า ขอแค่เรา ขยันลงคลิป ที่มันเป็นความ ที่มันไม่ได้แบบลงแบบหวานนะคะ นึกออกไหมคะมันเป็นเรื่องราวอ่ะมันเป็นความตั้งใจมันเป็นการตั้งใจถ่ายมันเป็นเนื้อหาบ้างอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีแต่ลงแบบหวานอย่างเดียวนะคะดังนั้นตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ มีบางคลิปแหละซึ่งเราอาจจะไม่รู้ 100% ว่าคลิปไหนแต่มันจะเป็นไวรัลนะคะ แล้วมันจะทำให้คลิปอื่นๆอ่ะเนี่ยค่ะถูกดู เห็นไหมตัวที่ใกล้ๆนะ ตัวที่ใกล้ๆ 9.3 ค่ะเนี่ยค่ะ 1,000 กว่าขึ้นหลายคลิปเลยเห็นไหมคะ อันเนี้ย มันก็คือแบบเป็นผลต่อเนื่องกันนึกออกไหมคะ ทีนี้ครูเลมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือ เวลาคลิปเราที่เป็นไวรัลเนี่ยอย่าเฉยนะ เวลามีคนมาแบบเนี่ยเหมือนเมื่อกี้อะครูเลตอบคอมเมนต์ไปหมดแล้วนะคะแต่เรามาดูว่าระหว่างที่ครูเลอัดเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยพอเราคลิกเข้ามาตรงคอมเมนต์เนี่ยค่ะทุกคน มันจะขึ้นอันที่แบบว่า เนี่ยอันที่แบบว่ามันมีส่วนร่วมเหมือนหรือมีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ2 สัปดาห์ที่แล้ว2 สัปดาห์ที่แล้วคลิปนี้เพิ่งลงไป2 สัปดาห์ที่แล้วค่ะ คลิปนี้เพิ่งลงไป2 สัปดาห์ที่แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่า อ้าวไหนอะคนเมื่อกี้ที่คอมเมนต์มา คนเมื่อกี้ที่คอมเมนต์มาอยู่ไหนฉันจะไปตอบเขาเนี่ยมันเยอะมากเลยนะเนี่ย800-900 800-900คอมเมนต์เนี่ยมันเยอะมาก ฉันจะหาเขายังไงมาตรงนี้ค่ะ ชื่อบนสุดเลยเห็นไหมคะคำว่าเกี่ยวข้องมากสุด ให้เรามากดจิ้มตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ปึ๊บ ให้เรากดที่คำว่าใหม่ล่าสุด ปึ๊บ นี่ มันจะเป็นคนที่ล่าสุดเมื่อกี้ค่ะเห็นไหมคะ6นาที11นาที38นาที เห็นไหมตัว9ชั่วโมงคุณเลยตอบไปแล้ว ตอบอีกนี่เขากลับมาเราตอบอีก อย่าไปเหนื่อยถ้าเราอยากได้เงินจากพี่มาร์กนะ อย่าไปเหนื่อยอย่าไปบ่น แต่ถ้าไม่อยากได้กดข้ามไปเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมอ๋อ ทิ้งเขาไป โอเค ต้องตอบสมมุติเขาสวัสดีค่ะและเราแบบเหมือนคุณเลทำอันนี้อยู่แบบนี้เนาะคุณเลรีบคุณเลก็ให้ไปสติกเกอร์ไปนะคะ สวัสดีทักทายครับแต่อันนี้จะมาสติกเกอร์รัวๆไม่ได้นะเดี๋ยว AI มันคิดว่าเราเป็นบอทบอทก็คือหุ่นยนต์เนาะเป็น robot สวัสดีทักทายครับแล้วก็ทักทายค่ะ ของคุณเลอ่ะจะชอบไปกดติดตามตามกลับเพื่อนนะคะ โดยคุณเลจะมีช่องให้เช็ค ตรงที่คนมาติดตามคุณเลอ่ะคุณเลก็จะไปกดติดตามกลับนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าทำการติดตามให้แบบนั้นแต่ถ้าเหมือนมีเวลาที่ไม่ใช่อัดคลิปอยู่นี้เนาะคุณเลก็จะกดจิ้มไปดูว่าคุณเลกดติดตามหรือกดถูกใจเขาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเห็นไหมคะลืมไปแค่2คน เนี่ยข้างล่างเนี่ยคุณเลตอบหมดเลยนะคะตอบเพื่อให้มันดันคลิปเรานี่แหละมันเป็นการมีส่วนร่วมนะคะและก็เป็นการช่วยดันเพื่อนด้วยพอเราไปคุยกับเพื่อนที่คอมเมนต์เราเนี่ย พอเราไปคุยกับเพื่อนที่คอมเมนต์เราเนี่ย พี่มาร์คก็จะเปิดการมองเห็นให้เขาด้วยหรือแบบพี่โยสุพรรณีรู้เลยว่ายังไม่กดถูกใจเพราะว่า เพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามา คุณเลก็จะไปดูปุ๊บ นี่ยังไม่กดติดตามคุณเลก็จะติดตาม เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเราติดตามเพื่อนเงินเราไม่ได้ลดนะ เงินเราไม่ได้ลดลงค่ะทุกคนเงินเราไม่ได้ลดลง ยิ่งเป็นการเพิ่มยอดอีกนะคะคุณเลบอกเลยดังนั้นคนที่มีนิสัยที่ไม่ค่อยน่ารักเนี่ย คือไปติดตามคนอื่นเพื่อให้คนอื่นติดตามตัวเองแล้วกดลบออกเนี่ยแบบนั้นพี่มาร์คจะ AI มันจะรู้สึกว่าเอ๊ะพฤติกรรมมันผิดปกติจังเลย ปิดการมองเห็นไว้ก่อนดีกว่าเผื่อเป็นมิจฉาชีพนึกออกไหมคะดังนั้นให้เราเล่นแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยการกดถูกใจ หรือการคอมเมนต์กันค่ะไม่มีผลต่อการเสียเงินของเรานะคะมีแต่ให้เราได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ เงินก็เงินพี่มาร์คไม่ใช่เงินเพื่อนซะหน่อยนึกออกไหมคะเงินจากคนให้โฆษณาหน่อยดังนั้นจะไปหวงทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> พูดแล้วแบบรู้สึกว่าเอ๊ะคนคิดแบบนี้เขาแปลกจังเลยก็เลยแบบขึ้นนิดนึง <laughs> โอเค อันเนี้ยเขาบอกว่าคิดถึงสมัยเรียนเลยครับเห็นไหมคนมาเม้นเนี่ยคือเม้นคุณภาพเลย พูดตรงกับคลิปนึกออกไหมคะ ก็จะบอกอ๋อใช่ค่ะ ช่วงเรียนช่วงวัยเรียน สนุกสุดแล้ว ที่พิมพ์ไปด้วยพูดไปด้วยแบบตามคำนี่คือเดี๋ยวมันพิมพ์ไม่ออกพูดเรื่องนึงพิมพ์อีกเรื่องนึงเนี่ยพิมพ์ไม่ออกนึกออกไหมคะ อันนี้ก็คือแบบ ส่งสติกเกอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เดี๋ยวครูเลคนอื่นที่ติดตามมาครูเลจะไปติดตามนะคะครูเลไม่หวงการติดตามเลยนะเนี่ยเห็นไหมโปรไฟล์ creator เนี่ย เห็นไหมคะเขาเปิดรับรายได้นี่ไปดูเขาเนี่ยไปดูเขาบ้างเนี่ยกดดูเลยเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ
เช้าๆฮะ ออกมาวิ่งกัน เพื่อนๆแล้วครับ
เนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยดูเขา
เล่นกีฬาชนิดไหน ถ้าตื่นเช้า
กดติดตามไปแล้วกดดู
วิ่งหรือ
โอ้วิวสวยจังเลยกดถูกใจให้
เพื่อนๆ ไปทำงานเลย คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
คอมเมนต์ด้วย
นี่คืออากาศยามเช้าครับผม
นี่
ท้องไร่ท้องนา
เขาพูดถึงวิวพูดถึงอากาศวิวสวยมากค่ะ
กับบรรยากาศฟินๆ
อากาศ
นะฮะ
อ๋อเวลาคนเห็นคุณเลพิมพ์ตกหล่นบางคำอ่ะอ
ไปครับ เพื่อนๆคนไหน วิ่งแล้ว
ย่าว่ากันนะคะเหมือนตอนเนี้ยตื่นนอนใหม่เนี่ย
ส่งซิกมาบอกกันบ้างนะครับว่าวันนี้
ก็คือยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ยังไม่ได้ใส่แว่นตา
วิ่งได้กี่กิโล
ก็จะแบบมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
นะฮะเพื่อสุขภาพ
สายตาสั้นมากค่ะ
ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ
กดถูกมาเจอกันคลิปหน้านะครับแล้วนะคะเนี่ย
เช้าๆฮะ
คือเขาดูเสร็จ
ออกมาวิ่งกัน
พอดีเราคอมเมนต์เสร็จอ่ะ ก็คลิปก็จบพอดีค่ะทุกคน
เพื่อนๆแล้วครับ เล่นกีฬาชนิดไหนถ้าตื่นเช้า
โอเคนะ อันนี้เป็นทริคเลยนะทริคที่ทำให้แบบคลิปเป็นไวรัลเลยนะทุกคน คือแบบเราดูเราติดตามเพื่อนเอ๊ะคนนี้โอ้เนี่ยเห็นไหมผู้ติดตามเขาเพิ่ง100 กว่าคนเองเขาเพิ่งเริ่มใหม่นะคะดังนั้นให้กำลังใจกัน นะคะเนี่ยให้กำลังใจกัน คลิปรถมันเสียงดังคุณเลไม่ชอบดูเดี๋ยวดูคลิปอื่นไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ก็จะดูเห็นไหมคะเขาก็จะเพิ่งทำเลยคนนี้ดูเลยว่าเพิ่งทำดังนั้น ดูค่ะแม้ไม่ชอบเสียงดังก็กดลดค่ะกดจะลดเสียงลงตรงนี้ กดลดเสียง ไม่ได้ยากเลย ไม่ได้ยากเลยนะคะเราสามารถ เนี่ยยังไม่มีความคิดเห็นนะคะส่งกำลังใจให้ไปเลยนี่ค่ะ คนที่แบบเพิ่งเริ่มทำอ่ะเราจะกลัวเราจะกังวลอยู่แล้วนะคะอุ๊ยลงไปเนี่ยคนจะคิดอะไรกับฉันไหมวะ เพื่อนที่อยู่ในเฟซฉันจะคิดว่าฉันอยากได้เงินจากเฟซไหมคะใช่บอกไปเลยอยากได้เงินจาก Facebook เนี่ยอยากได้บอกไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปกังวล <chuckles> ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจเนี่ยค่ะก็คือให้กำลังใจกันคอมเมนต์กันนะคะเนี่ยเขายังให้ดาวไม่ได้ก็เลยให้ไม่ได้นะคะ
พี่น้องสวัสดีพี่น้องนี่เด้อวานได้เดือนหนึ่งเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิง
พอเราเบิงยายพูดอีสานนะคะจะพูดตามนะคะ
หลังจากนั้นนี่มันสิเกิด
พอเราดูจบนะคะสมมติว่ามีคลิปใหม่เด้งขึ้นมา
เป็นต้นจังสี่ละนี่พี่น้องนี่เบี้ยมัน นี่
คุณเลจะใช้วิธีนี้คือ
มันจะเป็นพืชหนาไปหมดเลยพี่น้องน้ำต้น
อย่าเพิ่งปัดเขาหนี
มันทั้งมีวัชพืชมีหญ้า
ฟังคุณยายก่อน เนี่ย ยิ่งคนอายุ
ก็สิได้โลกวัชพืชนี่ออกมันหมดบ่ให้มีจักต้น
เยอะมาทำเนี่ยค่ะ เขาอาจจะไม่ได้มองแค่เรื่องเงินอย่างเดียวก็ได้นะทุกคน
มันก็สิมีแต่ต้นผักไผ่เฮานี่
มันคือความสุขอ่ะมันคือความไม่แก่ทุกคนเข้าใจคำว่าความไม่แก่ไหม
เบี้ยเงินเบี้ยทองได้นี่พี่น้อง มันเกิดซ้ำนี่ผู้ขาดีใจแล้วเบี้ยเงินเบี้ยทองลูกหลานเอ้ยมาเบิ่งน้ำยายเด้อ
คืออายุจะเป็นเพียงตัวเลขไปเลยถ้าเราเล่นเฟซบุ๊กนะคะ
ผักไผ่เงินแสนยายคำก่อนเด้นี่
คุณ
โอ้ยข้างหลังนี่เกิดดีแล้วงามแล้วเนาะ
ยาย ถอนผักปอดนะคะ แข็งแรงมาก
ขอแต่ว่าบ่ให้มีหญ้า
เนี่ย คนอายุเท่านี้
งาม
บางคนน่ะโอ๊ยไปด่าลูกด่าหลานด่าอะไรอยู่ที่บ้านนึกออกไหมคะ
พี่น้องสวัสดีพี่น้องนี่เด้อบ้านได้เดือนหนึ่งเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิง หลังจากนั้นนี่มันสิเกิด
คือแบบ ชีวิตหดหู่ชีวิตถูกทิ้งอะไรอย่างเงี้ยบางคนนะแต่พอเขาได้มาเล่น Facebook เนี่ย
เป็นต้นจังสี่ละนี่พี่น้องนี่เบี้ยมัน นี่ มันจะเป็นพืชหนาไปหมดแต่พี่น้องน้ำต้น
เขาจะแบบ
มันทั้งมีวัชพืชมีหญ้า
ดีดาขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมีความสุขขึ้นเอาเดี๋ยว
ก็สิได้โลกวัชพืชนี่ออกมันหมดบ่ให้มีจักต้น
ครูเลไปกดใหม่นะคะ กดผิดช่องทางนะคะเดี๋ยวไปกดดาวให้คุณยายทีหลังนะคะ
มันก็สิมีแต่ต้นผักพายเฮานี่
เดี๋ยวต้องไปดูก่อน
เบี้ยเงินเบี้ยทองได้นี่พี่น้อง
ทำเรื่องแนะนำคลิปให้เสร็จก่อนครูเลทำเรื่องแนะนำคลิปให้เสร็จก่อนโอเคไปไกลแล้วนะคะอ่ะโอเคค่ะเนี่ย
หันเกิดซ้ำนี่ผู้ขาดีใจ
ก็จะเป็นหนึ่งในทริคที่ทำให้วิดีโอของเราอะค่ะเป็นไวรัลเนี่ยครูเลดูจากตัวนี้นะมันเป็นไวรัลเสร็จใช่ไหมคะครูเลพยายามที่จะแบบว่า ลงคลิปแบบสั้นยาวอะ1 นาทีครึ่ง1 นาที30 วิ10 วิอะไรอย่างเงี้ยปะปนกันไปค่ะปะปนกันไปเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะลูกแกะลุ้นๆมาดูอันนี้ เนี่ยค่ะระหว่างที่ คลิปที่ไม่มีข้อความ หรือแบบเนี้ยลุ้นๆไม่ได้มี ไม่ได้ลุ้นของนะคะลุ้นกรรไกรในมือลูกนี่แหละเห็นไหมคะคนอื่นเขาอาจจะอยากดูว่าเอ๊ะ มีอะไรอยู่ในกล่องหรือเปล่านึกออกไหมคะสองคือเดี๋ยวกรรไกรจะตัดมือเด็กน้อยไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ไม่ต้องกังวลนะคะครูเลบอกในคลิปนี้แล้วว่าลูกอ่ะฝึกใช้มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบไม่ได้มีแคปชั่นอะไรสังเกตนะคะตัวหนึ่ง800ตัวหนึ่ง200ตัวหนึ่ง400อะค่ะตัวที่ไม่ได้มีแคปชั่นอะไรเลยอ้าวคนดูน้อยครูเลจะลองตลอดนะคะ ลองสลับกันทั้งที่ตัวที่200เนี่ยสาระดีมากเลยนะคะครูเลพูดเรื่องลูกทำแชมพูเด็กใช้เองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดังนั้นไปลองทำนะคะเราอาจจะไม่รู้ 100% ว่าคลิปแบบไหนที่พี่มาร์คจะนำส่งดีแต่อย่างน้อยอะค่ะพอเราทำแล้วปุ๊บเนี่ยมันได้ผลแล้วแล้วเราเอาตัวที่ได้ผลนะ มาทำต่ออะมันจะส่งผลดีกับเรามากๆเช่นเนี่ยลงกี่คลิปจึงจะมีรายได้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคุณเลพูดถึงว่าเราต้องลงไปกี่คลิป
หลายคนถามว่าลงกี่คลิปเขาจึงจะเชิญเปิดรับรายได้เปิดสร้างรายได้จาก
อันเนี้ยคุณเลอธิบายไว้อย่างเงี้ยค่ะคนก็อยากดูไงเพราะว่าคนที่ยังไม่ผ่านอ่ะ โอ้เขาอยากรู้ว่าเขาจะต้องลงกี่อันนะ จึงจะมีรายได้ เช่นอันนี้เหมือนกันมาเป็นชุดเดียวกันเลยเห็นไหมคะคุณเลให้ความรู้เรื่อง skill lane อันตรงเนี้ยมันจะมี 1K มี400มี400มี300คุณเลรู้เลยอันเนี้ยคุณเลจะวิเคราะห์ให้นะ1ดูนะ EP 1 skill lane คืออะไรได้เงินยังไง คุณเลจะวิเคราะห์อันนี้ให้ก็คือ ตัวเนี้ย Skill Lane 1เป็นภาษาอังกฤษคำนี้คำว่า Skill Lane เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ แต่คนก็อยากรู้ว่าเอ้ามันคืออะไรมันได้เงินเหรอ แล้วพอกดเข้ามาฟังคลิปนี้ ครูเลไม่ได้สนยอดวิวนะอันเนี้ยครูเลตั้งใจให้ความรู้จริงๆเพราะว่ามันจะมีความรู้กับคนบางกลุ่มที่หนึ่ง มีทักษะบางอย่างที่อยากจะสอนผู้คน แล้วเอามาทำเป็นรายได้ซึ่งรายได้จาก Skill Lane นะคะมันเยอะกว่ารายได้ในโฆษณานะ เยอะกว่าแบบโอ้โห <laughs> เยอะมาก แต่มันต้องใช้ทักษะไงคนที่ ไม่ถนัดเรื่องการสอนคนอื่นอ่ะอาจจะคิดว่ามันยากมันไกลตัวนึกออกไหมคะ ก็แต่ก็อยากรู้ก็มาฟังพอฟังแล้วปุ๊บอ๋อต้องไปทำคลิปสอนอ๋อทำคอร์สออนไลน์อ๋อฉันไม่ถนัด เห็นไหมคะคลิปต่อไปก็เลยไม่ได้ดู นึกออกไหมคะคลิปต่อไปก็เลยเนี่ยค่ะดูน้อยลง แต่ก็ถามว่ามีคนดูไหมมี300 400นี่ก็คือมี300 400ก็คือคนที่เขา มีหวังว่าเขาทำได้ไงทุกคน ดังนั้น คลิปที่เป็นการให้ความรู้แบบนี้มันจะต้องตรงกลุ่มเป้าหมายจริงๆนะคะดังนั้นทำไปเลยก็ให้ความรู้ผู้คนบ้างชวนคนมาหาเงินเนี่ยค่ะชวนคนมาหาเงินชวนอะไรต่างๆเนี่ย มาทำเลยนะคะโอเคคลิปนี้ยาวมากแต่เชื่อเลยว่าเป็นประโยชน์มากเพราะว่า มาเปิดให้ดูแบบสังคายนาเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้อายด้วยที่บางคลิปจะแค่100กว่า หรือแบบไม่กี่วิวอะค่ะคุณเลยไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนั้นเลยนะคะเพราะว่าอย่างน้อย คลิป100วิว คลิป100วิวเนี่ย คือคลิปที่ฉันลงลูกฉันตอนอายุเท่านี้ตอนกำลังน่ารักแบบนี้ตอนกำลังเล่นซุกซนแบบนี้ณวันนี้ พอวันหนึ่ง Facebook มันแจ้งเตือนขึ้นมาฉันก็จะได้ทบทวนความน่ารักของลูกในแต่ละปีนึกออกไหมคะดังนั้นทำไปเลยนี่คือคลิปแห่งความสุขวิวน้อยก็ไม่ได้เป็นไรไม่ใช่อ้อวิวน้อยอายคนเป็นถึงครูเรวิวน้อยจังเลยเดี๋ยวไปลบทิ้งดีกว่าไม่เอานะคะ <laughs> ไม่เอา น้อยก็น้อยไปสิเดี๋ยวมันก็มีคลิปเยอะเองนะคะเนี่ยเหมือนอันเนี้ย คลิป 2,000 เนี่ยมันเป็นไส้อั่
เคยเห็นแต่ขายพวงมาลัยตรงแยกไฟแดงนะคะ
วที่เป็นอึ่งอ่างนะคะ ทางอีสานหรือทางเหนือบางกลุ่มเนี่ยอาจจะเคยรู้จักอาจจะเคยกินนะคะก็เลยมีคนทักหาครูเลว่า
อันนี้เราจะขาย อัวอึ อึ่งผูกคอตาย อันนี้
มีวิธีทำไหมคะเคยกินคุณแม่ทำให้กินแต่ว่า
บางคนที่เป็นคนอีสานก็จะรู้นะคะว่านี่คือ อัวอึ่งน้องจะไปขายที่
คือแบบคุณแม่เสียไปนานแล้วไม่ได้กินนานมากอะไรอย่างเงี้ย
ลานดอกจานนะคะ
อยากจะรื้อฟื้นเพราะว่าเคยทำกับคุณแม่แต่จำไม่ได้อะไรเงี้ย
ลานดอกจานเขมราชนะคะ นี่ทำเสร็จ
คุณเลก็อ๋อมีคลิปวิธีการทำคร่าวๆอยู่นะ
ใหม่ๆเลย คนอื่นขายพวงมาลัยนะคะตรงสี่แยกไฟแดง
เดี๋ยวเอาลงให้ดูอะไรเงี้ยเห็นไหมคะมันได้เพื่อนอ่ะ
เราจะขาย
มันได้เพื่อนมันได้ connection มันได้ผู้คนอ่ะดังนั้น ลงเลยค่ะและก็ที่คิดว่า อุ้ยเพื่อนในเฟซ จะรำคาญไหมที่แบบเราลงคลิปรัวๆ ถ้ามันน่าดูน่าชม ถ้ามันมีคอนเทนต์ มันมีสาระ มันมีความบันเทิง มันมีความฮา มันมีความแบบเนี่ยค่ะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ น่าสนใจเห็นไหม คลิปนี้ก็ 5,500 เนี่ยค่ะ มันแบบ อุ๊ย เด็กหามอะไรมา เด็กนักเรียนหามอะไรมา อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นตัวเนี้ย ก็เลยแบบ อันนี้เด็กไม่ได้ห่วงนะคะ อันเนี้ยเวลาจะถ่ายอะไรลักษณะนี้เราต้องดูว่าเวลาถ่ายคนอื่นนะคะ เราต้องดูว่าถ่ายได้ไหมด้วยนะคะ อันเนี้ยเด็กๆเขาเอาไปลง TikTok แล้วนะคะ วิว 3 ล้านกว่าวิวไปเลยค่ะ ดังนั้นก็คือลงโซเชียลได้นะคะ มันเผยแพร่ในโซเชียลไปแล้ว แต่ของครูเลเนี่ยเป็นอีกมุมหนึ่ง เท่านั้นเองนะคะ ก็เลยโอเค ลงทีหลังนะคะ ลงทีหลังหลังจาก เด็กๆลงไปแล้วเนี่ยก็คือลงได้นะคะ อันนี้ดังนั้นจะลงคลิปอะไรต้องพิจารณาด้วยเผื่อมีคนอื่น เพราะว่าบางคนเขาก็ห่วงพื้นที่ส่วนตัวทุกคนนึกออกไหมคะดังนั้นคุยกับคนที่เราถ่ายให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นอันนี้เห็นไหมคะ มันก็เป็นไวรัลขึ้นมาอีก เพราะคุณเลทำคลิปสั้น แบบนิดเดียวแล้วก็แบบทุกคนแมสมันแมสนะคะ มันมีส่วนร่วมมันมีคนเยอะๆ เขาอยากดูว่ามันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ดังนั้น คุณเลหวังว่ามันจะมีประโยชน์นะคะ แม้มันยาวมากๆนะคะ นึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยเสียดายอันเนี้ยคุณเลตั้งใจทำให้มันเห็น หน้าปกเห็นเป็นแบบเนี้ยค่ะเนี่ย
สำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 5แล้วนะคะมาในรูปแบบ
ต้องการเห็นท่อนนี้แต่ว่า พอเป็นแบบนี้เอาสีส้มแป๊ดแลดเลย แสดงว่าคลิปแบบเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่น่าสนใจเห็นไหมทุกคนเวลาเทียบกับตัวอื่น น้อยคนนะที่จะกดเข้ามาดูแบบไอ้สีส้มๆนี่คืออะไร
สำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่
แต่ถ้ามันโชว์หน้าเนี้ย
5 แล้วนะคะมาในรูปแบบใหม่กันบ้าง
คุณเลแบบคิดว่าแบบทุกคนจะดูแน่เลย นึกออกไหมคะ ดังนั้น
มาค่ะ วันนี้
เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะทำใหม่ <laughs> แค่นั้นเองไม่เป็นไร ไม่ต้องไปลบอันเก่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะดูไม่ดู การเลื่อนผ่านอะทุกคนมันง่ายมากเลย ทุกคนดูนะ สมมติเนี่ยเนี่ยเลื่อนผ่านอะคือเขาไม่โอเคกับเราเดี๋ยวเขาเลื่อนผ่านไปเองนึกออกไหมคะเนี่ยมันเลื่อนง่ายมาก ดังนั้นอย่าไปคิดแทนเขา เขาจะดูไม่ดูมันเป็นสิทธิ์ที่อยู่ในปลายนิ้วของเขาอยู่แล้ว นี่แต่ของเราล่ะคืออะไร เราลงไว้เนี่ยสตอรี่ของคุณเมื่อ1ปีที่ผ่านมา มันจะแจ้งเตือนความทรงจำ ใน1ปีที่แล้วว่าเราทำอะไรบ้าง ครูเลก็จะมาดูอ๋อแพ็กเกจครีมกันแดดครีมบำรุงของครูเรตอนนั้น อ๋อเป็นกระปุกแบบนี้เป็นสติกเกอร์ทำเอง ก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งมา20กระปุก นะคะ สั่งไปขายนะคะ ก็ส่งให้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย เราก็จะได้ทวนว่าตอนนั้นเป็นกิจกรรมอะไร ดังนั้นลงไปเลยค่ะ Facebook เราเดี๋ยวเขาไม่ชอบเขาเลื่อนหนีเอง โอเคไหมคะทุกคน ยาวหน่อยแต่เชื่อว่ามีประโยชน์มากๆค่ะ เพราะว่าตีแผ่แบบสังคายนาให้ดูเลยนะ โอเคค่ะ